มันแต่มันยังไม่สงบเลยหรอกนะมันก็ยังมีสติอยู่ <coughs> มันมีตะขาบตัวหนึ่งอะ หน้าตาของมันจะเท่ากับ2 นิ้วใหญ่นี่แหละตัวมันดำปี้นะ มันดำแบบแดงๆนะแดงดำๆเนี่ยเขาเรียกว่ามันแก่แล้วแหละ แต่เราก็จุดเทียนเอาไว้นะมันอยู่ในกลางป่านะ มันอยู่แบบป่ารก มันจุดเราก็จุดเทียนเอาไว้ มันก็อย่าไปไหม้แก๊ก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 มาเนี่ย พอมันเหยียบใบไม้มาแค่นั้นแหละมามันก็มุดเข้ามาในกรดเราน่ะมันมุดเข้ามาในกรดนะ มันมุดเข้ามาได้เพราะเรานี่ลืมน่ะลืมเอาไอ้เราก็คิดว่ามันคงไม่เป็นไรเราก็คิดว่าไม่ได้เอาไม้มาทับมันเอาไว้มันมุดเข้ามาในนั่นเลย พอมันมุดเข้ามาใน กรดเสร็จปั๊บ มันก็บื้นเด้ มันก็บื้นมันก็ไต่เนี่ยไต่จีวรเราน่ะ เพราะเรานั่งห่มจีวรอยู่นะ มันก็ไอ้ตะขาบตัวนี้มันก็บื้นดิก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 มาโอ้โหมันชูหนวดของมันสองข้างเนี่ยมันชูเลยนะมันเอาไอ้เขี้ยวของมันงับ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 อย่างเงี้ย มันเหมือนกับมันบ้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะว่ามันน่าจะหาว่าเราไปบุกรุกที่มันมั้ง เพราะว่าเราก็ให้เน้นพังปลวกมันพอดีด้วยเพราะว่า ปลวกมันอยู่ในถ้ำ มันน่าจะเป็นรังมันนี่ มันก็เลยวิ่งเข้ามาเลยมาสักพักมันก็ชูคออย่างนี้แหละชูอย่างนี้แหละ พอชูขึ้นมามันเอาไอ้ มันเดินมันไต่ผ่าจีวรของเรา มันไต่ผ่าจีวรของเรางับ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 ขึ้นมา พอมันไต่ผ่าจีวรงับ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 ของเราขึ้นมาปั๊บอีกคราวนี้นี่ มันก็ไม่ทำไมเลยคราวนี้ มันก็ไถ่ผ่าจีวรของเราก็ เราก็เริ่มเคลียร์แหละเคลียร์แหละเคลียร์แหละ พอเคลียร์ขึ้นมาเราก็จับ แล้วก็เอาผ้าจีวรม้วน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 ขึ้นมาแล้วก็ทำเป็นตัวกลมๆเอาไว้อะ พอทำเป็นตัวกลมๆเอาไว้เชื่อไหมว่ามัดเอาไว้อย่างดีอะ ก็ว่าไม่ให้มันดิ้นออกได้อะ ดูซิว่ามันจะดุกดิกดุกดิกตรงไหนอะ เพราะว่าผ้าจีวรก็ไม่ได้หนาซะนะ เราแค่เอาผ้าพับแล้วก็ม้วนม้วนถ้ามัน ทีนี้เชื่อไหมว่าพอแต่เรามาพับม้วนอย่างนั้นเสร็จปั๊บ เราก็เลยหาตัวดุกดิกไม่มี เพราะธรรมดาแต่ขาบมันอยู่ในผ้าจีวรที่เราม้วนเอาไว้แล้วนี่มันจะต้องดุกดิกดุกดิกใช่ไหมแต่นี่มันไม่ดุกดิกอ่ะ <laughs> มันไปไหนอย่างเงี้ย
แล้วมันไปไหน
มันไม่ไปมันไปไหนนี่ว่า มันไปไหนนี่วะ ไอเราก็เลยมานั่งพิจารณาว่าอ้าวมันไปไหน อ้าวคอยมันครึ่งชั่วโมงมันก็ไม่ดุกดิก ชั่วโมงหนึ่งก็ไม่ดุกดิกเราก็นั่งเฝ้ามัน
นั่งจ้อง
เพราะว่าถ้ามันดุกดิกขึ้นมานี่เราก็จะมัดมันเอาไว้ตอนเช้าน่ะไอ้หานี่ ถ้ากำจัดมันได้แล้วอีกคราวนี้ มันก็จะไม่นี่และตอนกลางคืนนี่เราจะไปสลัดมันใกล้ไม่ได้นะต้องไปให้มันอยู่ไกลๆคนละฟากภูเขาไปเลย ก็ว่ามัดมันเชื่อไหมว่า มันพอมันไม่ดุกดิกขึ้นมาเราจะไปไหนมันไม่ไปไหนเลยคราวนี้ พอมันไม่ไปไหนขึ้นมาอีกคราวนี้จะทำวิธีไหนมันก็ไม่มาเลย พอมันไม่มาขึ้นมาปั๊บเราก็มาคลี่ดูเดอ๋อไอ้กำปั้นทุบดูทุบดูเอ้า ถึงไปตรงไหน ฟาดว่าไม่มีเลย ไอเราก็ยังงงอยู่เลย
ลืมตะขาบไปแล้วนะเนี่ย
ไอเราก็ยังงงว่าเอ๊ะมันไปไหนวะ พอผลสุดท้ายมันดุกไม่ดุกดิกขึ้นมาปั๊บในคราวนี้นี่ เราก็ไม่มีอะไรคราวนี้ พอมันไม่มีขึ้นมาแล้วก็ต้องมานั่งสงสัยว่าเอ๊ะ หรือว่ามันภาพลวงตา มันไม่ใช่มั้ง มันไม่ใช่ภาพลวงตามันก็คือตะขาบจริงๆนี่แหละ เราก็พยายามมัดมันเอาไว้ว่ามันและมันอยู่ในกรดมันก็ไม่ได้เดินไปไหนแล้วมันไปไหนวะ ขนาดมันดึงจีวรมันยังเก๋าแก๊กแก๊กแก๊กเลยนะมันยังเก๋าจีวรเลยนะโอ้โหเล็บมันใหญ่นะมันคมนะ แล้วมันไปไหน นี่ถ้าเราหามันไม่เจอนี่แสดงว่าวันหลังมันต้องมาอีกไอ้หานี่ก็พยายามมองดูตรงไหนตรงไหน ผลสุดท้ายอยู่ๆเราก็ได้ยินเสียง วันที่สองเราก็นอนอีกนอนก็ไปขึ้นมาอยู่ๆมันก็มี มันเราก็ได้ยินน่ะเราได้ยินเสียงว่าเจ้าของถ้ำเขามา เขาบอกไว้ว่า จริงๆแล้วเนี่ยไอเนี้ยคือวังของเขาเนี่ย แต่ทีนี้เนี่ย เขาบอกว่าท่านเนี่ย มาอยู่โดยพละการโดยที่ว่า คือมาอยู่โดยที่ว่า คือโดยที่ว่าไม่แจ้งข่าวเขา เขาก็เลยมาทดสอบมากวนเพื่อให้ไล่ออก แต่เขาก็เลยถามว่าท่านจะอยู่อีกนานไหมว่าถ้าท่านอยู่นานท่านก็อยู่เลยนะ เพราะว่าผมเนี่ยจะได้ไปอยู่ที่อื่น ไอ้ที่ว่าผมแปลงเป็นตะขาบมาหาท่านเมื่อวานนี้เนี่ย คือผมไม่รู้เพราะว่าผมเนี่ยไปหากินมา แล้วผมก็มาหาท่าน ผมก็เลยแกล้งหยอกล้อนั่นแหละแต่เขาบอกว่า ท่านแดงเนี่ยท่านมาอาศัยภาวนาอยู่ตรงนี้ อย่าไปรบกวนท่านนะ ผมก็เลยมาทดสอบบารมีว่าท่านจะกลัวไหมเนี่ย แต่ว่าเอาเถอะอย่างเงี้ยเมื่อท่านจะอยู่ตรงนี้ท่านก็อยู่ไป เชื่อไหมว่า สถานที่ตรงนี้ ที่พอแต่เขาให้เราอยู่สักปั๊บวันที่2 3 4 5นี่เราก็อยู่ตรงนั้นตลอดนะ แต่ว่ามันจะล่าอยู่อย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องแบกน้ำเนี่ยล้างบาตรอะไรต่างๆเนี่ยอยู่ตลอด เราจะต้องน้ำแปรงฟันล้างหน้าตลอด บางทีเราขี้คร้านแล้วก็แบกน้ำขึ้นมาอาบตรงนั้นเลยอ่ะ มันก็เหนื่อยพอสมควรคือกัน พอมาวัน3 4 5ขึ้นมาเนี่ย ขณะที่เรานอนหลับอยู่เนี่ย อยู่ๆมันก็มี อยู่ๆเราก็เห็นเนี่ยได้ยินเนี่ย เราเห็นภาพเนี่ย เห็นภาพว่ามันมีคนเนี่ยหามเขาเรียกว่าหามไอ้พวก ไอ้กำปั้นใหญ่ๆตัวขนาดนี้เนี่ยหามมา 4-5 คนเนี่ยหามเข้าถ้ำอันที่เรากำลังนอนอยู่เนี่ย หามเข้ามา พอหามเข้ามาเสร็จปั๊บ แล้วเขาก็พูดทิ้งท้ายเอาไว้ว่า ถ้าใคร เขาบอกว่าท่านเอ๋ยอย่างเงี้ย ถ้าพระภิกษุองค์ไหนมานั่งภาวนาตรงนี้เราสำเร็จธรรมตรงนี้เนี่ย จะมากด้วยลาภสักการะ คือโชคลาภบุญวาสนาจะทวีคูณยิ่งขึ้นเลย ก็เลย ท่านรู้ไหมว่าอันนี้เนี่ยคือ เขาเรียกว่ามันเป็นคลังสมบัติของเขาไอ้ถ้ำอันน้อยๆตรงนี้มันคือคลังสมบัติ เชื่อไหมว่า พอแต่เราได้นิมิตเห็นภาพอย่างนั้นขึ้นมาปั๊บ มันก็เกิดความอยากจะเป็นผู้วิเศษ พอคิดว่าอยากจะเป็นผู้วิเศษเท่านั้นแหละไอ้ขี้ครอบความวุ่นวายมันมาอีกเลยอ่ะ มันเหมือนกับว่านั่งยังไงก็ไม่สงบมันมีแต่ความวุ่นวายประดังเข้ามาแบบมากมายมหาศาลเลย มาแบบเอาตายเลยอีกเขานี่ โอ้โห เหนื่อยก็เหนื่อยล้าก็ล้ายุงก็มากฝนก็ตกมันประดังเข้ามาเลยนะ จากชีวิตที่มันเคยร่มรื่นฝนไม่ตกอ่ะ อยู่ๆมันฝนมันก็ตกตุบตับตุบตับขึ้นมาไอ้เดินก็ลำบากดินก็เหนียวอีก โอ้โห แล้วในซอกหินถ้ำนี่มันก็มีแต่หลุมมันมีแต่เหวอ่ะในหินนะ มันไม่ใช่ง่ายนะ มันก็นั่งคิดขึ้นมาว่าโอ้โหทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ แล้วก็มานั่งตรงสังเวชว่า ทำไมจะต้องมาหลอนเรา แล้วที่แต่ละอย่างแต่ละอย่างนี่มันโอ้โหมันมีแต่ความถูกใจเราทั้งนั้นเลย โอ้ยคิดว่า ถ้านั่งตรงนี้แล้วถ้าสำเร็จทำตรงนี้แล้วหวย3ตัว7ตัวเนี่ย มันจะวิเศษที่สุดเลยนะ เชื่อไหมว่า มา ไปไปมามาไม่ลง จนเห็นแต่ความวุ่นวายเห็นแต่ความเหนื่อย ผลสุดท้ายก็เลยลาออกจากสถานที่ตรงนั้น มาทำมืดคืน แล้วก็อดเสียดายไม่ได้นะ อดเสียดายไม่ได้แต่มันเสียอยู่อย่างหนึ่งอ่ะ พอแต่เราเข้าไปปั๊บฝนเมื่อไหร่จะตกตรงนั้น มันตกแบบทั้งแฉะดินมันก็เหนียว คล้ายๆว่าดินมันเหนียวอยู่ตรงนั้นดินมันเหนียวเลยเดินก็ลำบาก ไอ้เวลาเดินจงกรมก็ต้องถอดรองเท้าไอ้ถอดรองเท้าแถมดินเหนียวอีก อะไรมันจะวุ่นวายขนาดนั้นถ้าเรามาเดินนั่งสมาธิ แล้วก็ต้องล้างตีนของเราอยู่ตลอด แล้วถามซิว่า มันจะเป็นไปได้นี่ที่ว่ามันจะนั่งทั้งคืนแล้วก็ล้างตีนแค่ครั้งเดียวนะมันไม่ใช่หรอก
มันเป็นหน้าฝนหรือหน้า
ไอ้แม่หน้าฝนมันก็ดันตกเนี่ย
เป็นแค่หน้าฝนเลย โอ้โห
แต่มันตกไปได้ยังไงเนี่ยเราก็ยังงงมันอยู่เลยเนี่ย
ครับ
โอ้ยยอมแพ้มันดีกว่าวะ ไม่เอาหัวมาแล้วแหละ ไม่เอามันเลยอีกคราวหนึ่ง แล้วก็เลยลาออกจากไอ้ถ้ำขุมทรัพย์เนี่ยเขาเรียกว่าถ้ำขุมทรัพย์
ครับ
มันเห็นแต่ว่ากลางคืนทั้งกลางคืนนี่มันมีแต่ ไอ้คนหาบสมบัติมาตลอด หาบมาหาบมาตลอดหาบมาเลย หาบมาเนี่ยหาบมาเพื่อมันเหมือนกับว่า มันเอาสมบัติมาเก็บเนี่ยไอ้พวกเมืองทิพย์เขาน่ะ เขาบอกไว้ว่าถ้าใครเนี่ยบำเพ็ญตรงนี้แล้วก็สำเร็จธรรมตรงนี้เนี่ย เขาบอกว่ากระเทาก็ว่าได้คุ้มทรัพย์เขาทั้งหมดเลยนะ เขาบอกว่าปัจจัยเงินทองนี่เป็นแสนเป็นล้านในหลายล้านเนี่ย เพียงแค่ใช้คำพูดเอ่ยเพียงแค่ไม่กี่คำนี่สำเร็จเลยนะ แต่เพื่อไม่ว่าโอ้ยฝนมันตกเอาจริงจังๆเอ้ยชีวิตมีอะไรมันจะขนาดนี้ ในที่สุดไอ้ตะขาบอันนั้นมันคือภาพลวงตา แต่มันลวงตาแบบไหนก็ในเมื่อเรานี่นั่งเฝ้ามันเนี่ยแล้วก็พยายามมัดมันไม่อยากจะดูว่ามันดุกดิกนี่ไหม ไม่มีแล้วมันหายไปยังไง แล้วทำไมไอ้หาพวกไก่ทิพย์เทวดาเนี่ย มันสามารถปลอมตัวเป็นของจริงมาได้เนี่ยมันใช่นี่อย่างเงี้ยอย่างพญานาคมันก็ยังเป็นขอนไม้แต่ไอ้ตัวนี้เป็นของจริงแล้วมันไปอยู่ตรงไหน ผลสุดท้ายว่า อันนี้คือประสบการณ์ที่หลวงพ่อเนี่ยเจอมา จริงๆแล้วมันก็เจอแบบของจริงอย่างเงี้ยแต่มันเป็นเรื่องที่แบบว่า เรื่องราวของการบำเพ็ญเนี่ยมันไม่ได้มีธรรมะอะไรหรอก แต่ว่ามันมีแต่คำว่า วันหนึ่งคืนหนึ่งเวลาหนึ่งเนี่ย เราจะอยู่ยังไงอย่างมีความสุข เราจะเดินจงกรมนั่งสมาธิแบบไหนมันถึงจะ ไม่ถูก เขาเรียกว่าไม่ถูกอารมณ์มารบกวน เราจะทำวิธีไหน แต่ถ้าสมมุติว่าจะไปนั่งนอนอยู่ในวัดนี่10 ปีก็ไม่บรรลุดอก เพราะทำไมล่ะก็เพราะมันไม่คือมันไม่ได้มีอะไรมากอะ แต่อันนี้ไปอยู่ในป่านี่โอ้โหถามว่า มันต้องมานั่งต่อสู้กับอารมณ์ ถามว่าไม่มีธรรมะอะไรหรอก ธรรมะธัมโมที่ว่ามันจะให้มันได้ปัญญานี่มันไม่มีแล้ว คือเราไปเข้าใจว่า ธรรมะก็คือการดับวิญญาณทั้งหลายไม่ให้มันมีมายาเนี่ย คือไม่ให้มันมีความคิดเห็น เราไปเข้าใจอย่างนั้นว่า ถ้าเราสงบแล้วเนี่ย จิตมันรู้เท่าทัน มันก็จะสามารถล่วงรู้บางอย่างได้ แต่ไอ้นี้เนี่ยมันคงไม่ใช่หรอก ไอ้การที่ว่าอยากจะได้ความสงบมา แล้วก็จะไปเพื่อระงับความฟุ้งซ่านเนี่ยมันไม่ใช่ของง่าย มันไม่ใช่ของง่าย ไม่รู้ว่าชาตินี้มันจะได้หรือเปล่าแล้วก็ไปคิดแต่อย่างนั้น เพราะว่าถ้ามันมีความสงบแล้วเนี่ยมันจะไประงับความฟุ้งซ่าน แล้วมันจะไปทำให้เราเนี่ยไม่สามารถเห็นมายาได้ แต่เราก็คิดว่านั่นคือความสงบ แต่ เราก็ไปเข้าใจ แต่เชื่อไหมว่า สิ่งที่เราเห็น กับสิ่งที่เราไม่ยึดไม่ถือเนี่ย กับสิ่งที่เราไม่สำคัญเนี่ย สิ่งที่เห็นกับสิ่งที่เราไม่ยึดไม่ถือไม่สำคัญเนี่ย ถามจริงๆเถอะ คือมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันคิดไม่ได้หรอก เพราะทำไมหรอมันคิดไม่ได้ หนึ่ง เราจะมีแต่ความวิตกกังวลมีความระแวงว่า เรายังไม่สำเร็จธรรม ลาจิตมันจะต้องดิ้นรนหาที่ยืนของมันให้ได้ แต่ในที่ยืนเนี่ยมันจะไปอยู่แต่ในที่แบบไม่เปลี่ยวอย่างนี้เนี่ย จ้างเถอะ10 ปีก็ไม่บรรลุธรรมหรอก ฉะนั้นเนี่ย ไอ้ความกระตือรือร้นอยากจะเข้าถึงธรรมเนี่ยขั้นสูงเนี่ยขั้นโลกุตระให้ได้อะ มันจะต้องมีความคือมันจะต้องดิ้นรนเนี่ยมีความใฝ่ฝัน แต่ ไอ้ฟ้าดินมันก็ไม่ได้เป็นใจ ฝนตกขึ้นมาคราใดเดินจงกรมนั่งสมาธิก็ต้องถอดรองเท้า ถามดูซิว่า มันไม่ได้สนุกเลยอ่ะ ถ้าเราจะเดินจงกรมแล้วใส่รองเท้าเดินนี่มันจะบาปหรือเปล่าวะเขาว่าบาปนะ อ้าวเขาว่าบาปนี่ก็แสดงว่าสมาธิยังไงมันก็ต้องไม่เกิด ในเมื่อสมาธิมันไม่เกิดขึ้นมาปั๊บ จะทำมีท่าไหน แล้วก็ต้องถอดรองเท้า พอถอดรองเท้าเดินจงกรมแล้วก็ต้องล้างตีนทุกเวลาเลยโอ้ยล้างไปล้างมา
น้ำก็หายาก
พอล้างขึ้นมาเสร็จปั๊บไอ้ฝนก็ตกอีกโอ้ ดูไปดูมาก็คือว่าไปหาความ ไอ้เขาเรียกว่า สังเวชมะเนี่ย คือหาความสังเวชให้กับตนเองอยู่ทุกลมหายใจเนี่ย คือจริงๆมันไม่ได้เห็นหรอกว่าสมาธิกับความสงบเนี่ยมันเห็นแต่ความสังเวชนะ มันเห็นแต่ความสังเวช พอมาคิดดูอีกทีหนึ่งว่า มันคงไม่มีอะไรพอที่จะเหมาะสมหรอกว่า ไอ้ที่ว่าปฏิบัติแล้วมันจะได้มรรคได้ผลจะพบแสงสว่างเนี่ย ถามว่ามันจะไปพบได้ยังไง ก็ในเมื่อ ไอ้นี่มันก็ไม่สะดวก น้ำก็ไม่สะดวกฝนก็ตกตีนก็เปียก แล้วนั่งสมาธินี่มันจะนั่ง มันจะเคยนั่งได้กันไหนล่ะครึ่งคืนเนี่ย นั่งตั้งแต่4 ทุ่มไปยัน6 โมงเช้ามันนั่งได้กันไหน ไอ้เวลาเราจะนอนให้มันสบายอารมณ์สักหน่อยหนึ่งเนี่ย พวกมันก็ถูกมันก็ต้องมีเทวดามารบกวนอีกนะ คือในชีวิตของหลวงพ่อเนี่ย มันทิ้งสายตาลับสนิทไม่ได้เลยอ่ะ เพราะว่าลับทีไรปั๊บเขาก็มาปลุก เขาบอกไว้ว่า ทำไมถึงไปให้ค่าการนอนมากเกินไป เราก็บอกว่า คือมันไม่สะดวกในการบำเพ็ญในการภาวนาเนี่ย เขาก็บอกไว้ว่าอย่างนั้นเนี่ย ก็คือ ทำความเข้าใจว่า ตอนนี้ฝนมันกำลังตกลงมาตอนนี้พื้นมันกำลังแฉะกำลังเปียกแต่ว่ารู้แค่กำหนดรู้ แต่ว่าไม่ไปกำหนดยึดถือมัน ทำอย่างนี้ได้หรือไม่ กำหนดรู้ว่าฝนมันตกว่าพื้นมันเปียกกำหนดรู้แต่ไม่ไปกำหนดติดมันเนี่ย ทำได้หรือไม่อ่ะ ถ้าทำได้ก็ควรจะกระทำเสีย โอ้ได้ธรรมะมาข้อหนึ่งแล้วอีกคราวนี้กระปี้กระเป๋าเลย ธรรมะง่ายๆอยู่แค่นี้วะ มันทำไมมันนึกไม่ออกวะอีหานี่ มันนึกไม่ออก อีกคราวนี้ทำยังไงเราก็นั่งนี่ นั่งเพื่อจะให้ตั้งแต่5 ทุ่มไปจนถึง6 โมงเช้าอ่ะ ให้มันแจ้งอ่ะ แล้วก็มากำหนดว่าฝนตกนั่งฟังเสียง ฝนมันตกตุบตับตุบตับตุบตับไปดูมันกระเซ็นเข้ามาจุกจิกจุกจิกไปนั่ง เชื่อไหมว่า ไอ้เวลามันนั่งมานานไปมันก็เมื่อยก็ลุกออกมาก็มายืดแข้งยืดขาแต่ก็ไม่กล้าเดินหรอก แต่เชื่อไหมว่า เขาให้เราเนี่ยอยู่ในอากัปกิริยาที่ต้องตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา ถามว่าเราจะต้องข่มนะ ตัวเราเองนี่จะต้องทำความเข้าใจว่า คือหนึ่ง เราไม่ทุกข์กับการยืนไม่ทุกข์กับการนั่งไม่ทุกข์กับการนอนไม่ทุกข์กับฝนฟ้ามันตก แต่ก็ ไม่ทุกข์กับการง่วงเหงาเหานอน ไอ้คำว่าไม่